Hello everybody สบายดีสวัสดีจ้า Hello 大家好 จะกินเต้าลูซี่ละวันนี้ก็จะมามาพบมาพ่อก็มามาพบมาเจอกับลูซี่คือเก่านะคะ วันนี้มีชื่อว่าลูซี่จ้า 今日我叫做ลูซี่啊我咁靚梗係叫ลูซี่啦。今日วันนี้ today I have salad, seafood salad with uh, steamed fish, uh, rice noodle with vegetable salad มาเด้อจ้ามื้อนี้มากินเมี่ยงจ้าวันนี้จะมากินเมี่ยงนะคะ วันนี้มีขนมจีน มีหอยแมงภู่แล้วก็มีปลานึ่งจ้ะปลากระพงนึ่ง มากินเด้อจ้ามาแซ่บๆนำกันพี่น้อง你話食嘢啊，食得咁健康，樣樣都唔食得嘅啊！如果諗，如果計得咁清楚嘅話，樣樣都唔食得㗎。ถ้าว่ากินอะไรอยากจะกินแบบดีๆ อยากจะกินแบบ แบบไม่มีโรคไม่มีภัยน่ะ ไม่มีแบบอยากจะกินแบบคิดว่าอาหารมีประโยชน์นะมันมีหลายอย่างที่ไม่มีประโยชน์นะใช่ไหมล่ะ มันมีสารกันบูดผักก็มันก็มีสารมันทุกอย่างมันก็มีหมดนะนะ เรากินเราก็ต้องดูนะพูดถึงเพราะว่าอะไรที่ไม่มีประโยชน์ผงชูรสกินไม่มีประโยชน์อ่ะสำหรับคนจีนได้กินผงชูรสนะเขาเขาไม่ค่อยกินเขาไม่กินผงชูรสนะเขาไม่กินผงชูรสคนจีนนะนะแต่ว่ากินข้าวนอกบ้านเขาก็แบบว่า ไม่ค่อยอยากจะไปกินข้าวนอกบ้านเท่าไหร่ คือว่ามันไม่มีประโยชน์อ่ะมันคือข้าวนอกบ้านมันมีมันมีผงชูรสสำหรับคนที่อนามัยจัดนะนะสำหรับคนที่อนามัยจัดนะนะก็จะจู้จี้จุกจิกซะหน่อยนะ如果你話食嘢啊咁健康咧，你唔使出街食啦，係嘛？有時約埋嗰啲啊親戚食飯啦咁樣。你話你計得咁清楚，味精又唔食，呢樣嗰樣又唔得，又唔健康，咁啊唔通唔使食咩？係嘛？你話你你你話你健康，你食嘢得咁健康，咁你有冇一百命歲啊？我話啦，我問你啊，有冇一百命歲啊？係嘛？如果你食嘢咁健康，你唔代表你冇病冇痛㗎，係嘛？嗱呢度咧，而家咧，而家啊，舊時啲人好健康嘅，舊時啲人咧好長命啊，舊時啲人，而家啲人咧最長命，最話最話長命都八十五歲啊，諗住係長命噶啦。如果你你過咗八十五歲啊，即係算算你最長命噶啦。มาเด้อจ้ะ อืม今日你話人，你鬧人啊！你話啲泰國人咧食酸辣嗰啲嘢唔好嘅，咁啲人都死晒啦。 <laughs> 有啲人未蒸撈飯㗎。บางคนก็ชอบกินผงชูรสจัดนะ ผงชูรสคลุกข้าว <laughs> ผงชูรสคลุกข้าว กินจน กินจนผมร่วงหมด คิดว่าอนามัยจัดอะไรก็กินไม่ได้ กินไม่ได้ก็ไม่ต้องกินแล้วทีเนี้ยใช่ไหมล่ะอะไรก็กินไม่ได้ มัวแต่คิดว่าอนามัยกินอะไรก็แบบว่า กินแบบสุขภาพอะ พูดถึงอะนะซีอิ๊วน้ำปลาน้ำตาลเกลืออะไร ซอสอะไรพวกนี้มันก็มีสารกันบูดสารอะไรอะนะพูดถึงจะจะคิดให้มันแบบว่า คิดให้มันละเอียดไปเลยอะนะ如果計得咁清楚，樣樣都唔食得噶。豉油鹽糖啊，油嗰啲啊，食落去又肥啦啊，又唔健康啦。好多嘢都唔食得啊！如果計得咁清楚就。食啦，中意食乜嘢就食乜嘢啦，係嘛？食得你趁你啊後生，你食得就食啦。遲啲老咗你想食都冇得食啦，我話俾你聽。ตอนนี้ตอนนี้เรากำลังเราแบบยังหนุ่มยังสาวอยากกินอะไรก็กินไปเลยพี่น้อง ถ้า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 ตอนที่เราแก่มากกว่านี้เราอยากกินมันก็กินไม่ได้ใช่ไหมล่ะ到老咗之後咧，好老之後你想食都食唔到啊！真係噶。趁你而家你冇病冇痛啦，你後生啦，你想食乜嘢你咪食咯。
เพราะว่าญาติฉันนะนะเห็นฉันกินอาหารไทยก็คิดว่า อาหารไม่ดีไงฉันกินเปรี้ยวกินเผ็ดใช่ไหมล่ะ ก็คิดว่าอาหารที่ฉันกินนะไม่มีประโยชน์มันเปรี้ยวมันเผ็ดอะไรพวกนี้ไง ก็จะว่าฉันนะนะเพราะว่าฉันกินอาหารไทย โอ้ยแซ่บกินไปด้วยนินทาคนไปด้วยจ้ามันจังแซ่บ一路食一路講人哋閒話，一路鬧人，特別好食噶，呃，我最中意咁樣噶啦，我中意鬧人，我中意話人噶。親戚朋友啊，千祈唔好得罪我啊！我拍片啊話你噶，講你壞話話俾你聽啊！你睇我片你睇住啊！話俾你聽啊，講你閒話。嗯。กินจังสีแล้วมันจังแซ่บ ก็กินอย่างนี้แล้วมันถึงอร่อย 趁而家後生啦，想食乜嘢就食啦，食到就食啦。遲啲你老咗啦，冇可能食得噶啦，嗯？個人老咗啊，嗰啲內臟都差咗啊嘛，係嘛？有好多嘢都啲內臟啊，幾十年咧，做得太耐嘢啊，做嘢做得太耐，個內臟啊，人個內臟啊，受唔到噶啦，年紀大啊，所以你想食都冇得食。有啲啊冇牙噶，有啲啊老人家甩牙噶，想食都食唔到。趁你而家後生啦，樣樣都齊啦，係啊，冇病冇痛啊，食得就食啦。
話緊你啊，我話你啊，專登話你，ตั้งใจจะว่าเธอนั่นแหละ จะกินอะไรก็อนามัยจัด อนามัยจัดก็ไม่ต้องกิน 想食乜嘢就食，做人咧好難啊，有一百歲命噶話俾你聽，過一百十五歲啊，算得長命噶啦。ถ้าคนเรานะอยู่ได้แก่ ถ้าเลยแปดสิบห้าไปแล้วแสดงว่าอายุยืน ถ้าเลยแปดสิบห้าไปแล้วนะอาคิดว่าอายุยืนแล้วนะสมัยนี้นะ โอ้แซ่บ กินไปด้วยก็นินทาคนไปด้วยก็ว่าคนไปด้วยมันจังแซ่บ一路食一路鬧人，一路話人，特別好食㗎。ฉันว่าปลากระพงเนี่ย เอาไปนึ่งมันก้างมันน้อยกว่าปลาปลานิลนะ เนื้อมันจะหวานกว่า 咪想知我食乜嘢？食米線，食青口又生菜又有蒸魚，有辣醬喺度，點辣醬。生菜生食嘅，洗乾淨溫室溫室嚟嘅啊！好啦，咪กิน。
กินปลาใส่หมดพี่น้องเอ้ย ทำแล้วก็กินคนเดียวเนี่ยแหละไม่มีใครกินด้วยหรอก พูดก็พูดเถอะนะ ฉันนินทาญาติของฉันที่เมืองไทย จะนินทาให้ฟัง พอดีญาติที่เมืองไทยไม่ค่อยสบาย ก็มาหาฉันแหละ ฉันก็ไม่ได้เป็นหมอนะ และฉันก็อยู่ไกลด้วย แล้วฉันจะไปช่วยอะไรได้ ก็ต้องมาบอกฉันก่อนนะ เออ ทำไมอ่าเวลาไม่สบายก็ต้องไปหาหมอหารถหาลาพาคนไป ให้คนพาไปหาหมอมาถึงจะถูก ไม่ใช่มาโทรศัพท์มาหาฉันบอก เออไม่สบายเนี่ย เป็นนู่นเป็นนั่นเป็นนี่ มาบอกฉันทำไม ฉันอยู่ไกลแล้วฉันช่วยอะไรไม่ได้ มาบอกฉันทำไม ใช่ไหมล่ะ มันไม่ถูกแล้วทำอย่างเงี้ย ถ้าเกิดไม่สบาย ไม่สบายอาจจะไข้ได้ป่วย ไม่สบายอะไรก็แล้วแต่ ให้หาญาติพี่น้องหาใครก็ได้ที่หาได้นะ หารถหาลาพาไปหาหมอ พาไปรักษา ไม่ใช่ว่าโทรศัพท์มาหาฉัน ฉันจะไปช่วยอะไรได้ล่ะ ฉันอยู่เมืองนอกนะ เออ เนี่ยฉันอยากจะนินทาญาติฉันนะเนี่ย 我講我講我親戚嘅泰國嗰個閒話，而家嗱有人病痛你上嚟啦，嗱打電話你揾我先啦，我都唔知，我都唔明揾我做乜嘢先得㗎。我又唔係醫生嚇，我又住得遠啦，住外國咁遠啦，我幫得你乜嘢？我幫唔到你啊嘛，係嘛？至緊要咧，自己有唔舒服誒、呃，病痛又好，你揾個人揾啲親戚朋友，揾啲仔女，揾啲其他人啊，有邊個陪可以陪你去醫院啊？去醫咗佢，唔係話打電話嚟揾我，咩問我，誒同我講啊，我唔舒服啊，呢樣嗰樣，我幫唔到你啊嘛，我又唔係醫生，係咪先？我又住得遠，我幫得你乜嘢啊？我幫唔到你啊嘛！我講話我親戚啊，唉，啱啱先勞氣完，啱啱先啊，今朝先鬧人啊，今朝啊鬧完人啦我，我鬧咗人我先嚟食嘢嘅呢度，唔啱啊嘛咁樣，มันไม่ถูกต้องนะ พูดถึงอ่ะ ไม่สบายอะไรก็แล้วแต่ให้คนพาไปหาหมอไปรักษา ไม่ใช่ว่าโทรศัพท์มาหาฉัน เป็นนู่นเป็นนั่นเป็นนี่ แล้วฉันไปช่วยอะไรได้ล่ะ ฉันอยู่ไกล พูดแล้วก็โมโหอยู่เนี่ยเมื่อเช้าเนี่ย จะมาจะมาบอกฉันทำไมนั่นน่ะ ฉันก็ไม่เข้าใจจริงๆเลย 勞氣有時都勞氣啊，親戚。咁大個人啦，唔識嘅咩？搵我有用㗎，我又住得遠，搵我嚟做乜嘢咧？話俾我聽嚟做乜嘢咧？你至緊要誒誒去醫院醫咗佢，搵人嚟帶你去醫院。จะมาบอกทำอะไรเนาะฉันก็ไม่เข้าใจจริงๆเลย ไอ้คนที่สมควรบอกดันไม่บอกนะไอ้คนที่อยู่ใกล้ๆนะ มาบอกคนอยู่เมืองนอกเนี่ยเราจะไปช่วยอะไรได้ล่ะ บางทีฉันก็เบื่อเบื่อ ญาติพี่น้องฉันนะบางทีฉันก็เบื่อเหมือนกันนะ ให้ไปหาหมอซะก่อนแล้ววันหลังก็โทรมาบอกฉันบอกเออนี่ไม่สบายนะ ไปหาหมอรักษาแล้วอะไรก็ว่าไปเนาะ ไม่ใช่เป็นมาแล้วก็มาโทรหาฉันจะจะให้ฉันทำยังไงล่ะ มันช่วยอะไรไม่ได้เนาะ กินปลาได้หมด หอยแมงภู่ฉันกินไม่หมดเดี๋ยวฉันไปยำยำขนมจีนกินตอนเย็นๆยำขนมจีน พูดแล้วฉันก็เซ็ง ฉันเบื่อญาติพี่น้องเหลือเกิน กินปลาหมดแล้ว เหลือขนมจีนกับหอยแมงภู่เดี๋ยวจะยำกินตอนเย็นๆแล้วก็มีผักอยู่นะปลากินหมดแล้ว กินแค่นี้ก่อนจ้ะ กินแต่น้อยๆแต่กินหลายมื้อหน่อยนะก็กินสองมื้อนั่นแหละนะ ก็ว่าไม่ได้กินเยอะแยะอะไรหรอกบางคนก็ดูคลิปฉันก็ว่าฉันกินเยอะ มาจ้าสำหรับใครเข้ามาดูหรือวันเกิดก็แล้วแต่ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งร้อยเอ่อแข็งแรง ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้เป็นมหาเศรษฐีวันนี้มีหวยออกขอให้ถูกหวยขอให้มีโชคมีลาภจ้าขอให้มีความสุขตลอดไปจ้า ไปแล้วจ้าแค่นี้แล้วจ้าวันหลังค่อยมาใหม่ วันหลังค่อยพ้อกันใหม่จ้า โอล่าตายาจอยกินนะตายกาเจ้าล่ะ ไปแล้วจ้าบ๊ายบายจ้า